ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับพี่น้อง ขณะนี้ มาถึงแล้วครับ เดินทางมาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
เด็กแว่นเบิ้งเบิ้งอีก
เขาบอกว่า ทำให้เปลี่ยนบ้านเลขที่ใหม่ ก็เอาบ้านเลขที่เท่าไหร่
หญิง บอกมันจอดรถย่างดีเดี๋ยวเป็นร้อน เชิญเลยครับเชิญเลยครับ โอ้ยดีใจจังเลย
ขี่มาสี่รอบแล้วบ่พอจักเทื่อ
โอ้รอบที่หาพ่อพอดีเนาะ
พี่นนท์รถเขาอยู่บักไกล เราบ่ได้ออกหยังมาเลย
นี่นี่
ถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
เชื่อไหม
เอา <laughs> บ่ทันแล้ว
หนูทางนู้นสามสิบกล้องจ้ะ
<laughs>
มึงไม่รอดหรอกหนู
ไม่รอดแล้วครับ
เจ้าละพาเราเห็นไปทั่ว
โอ้มันขึ้นร่อมแบบมาตรฐานเลยตัวนี้
เนี่ย สังกะสีปูน
อันฟ้าทุเรียนอย่าง
โอ้พ่อไก่จีน่ะ
รอมันยังเลย
สุดยอดเลย
การใช้แถวไปใส่เวิร์ดอ่ะ
ฟ้าไก่อยู่ได้เนี่ย
หน้ารถบัสจอดได้อยู่เด้อ
ซื้อบัตรซื้อตั๋วก็กำลังซื้อกันอยู่นะก็เปิดโอกาสให้พระญาติโยมผู้ประกอบการชนบุรีผู้ใจดีสตรีที่เดินทางมาพร้อมบุตรพร้อมหลานนะครับมาเที่ยวงาน การกุศลที่วัดโนนสวรรค์ ตำบลโคกกลาง อำเภอภูสิงห์ของเราวันนี้ก็ ขอเรียนเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญเลย ตอนนี้ทางด้าน กองอำนวยการการกุศลได้รับในส่วนของศรัทธาญาติโยมและญาติโยมได้นำต้นเงินต้นพระป่า นำจตุปัจจัยมาร่วมถวายก็ขออนุโมทนาบุญนะเป็นโมทนาบุญท่านใด ที่จะร่วมกันทำบุญสร้างกุศลจุดพระป่าลอยฟ้าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองหรือว่าจะ นำตักบาตรร้อยบาทนะครับต่อเดือน มาที่กองบริการ ลานบุญของเราก็ขอเรียนเชิญได้เลยนะครับตอนนี้กองบริการของเราเปิดนะโอกาสศรัทธา
ตอนนี้ลากะมาถึงด้านหลังเวทีครับ
ในส่วนของพระพุทธศาสนาของเรา
อีกสักพักก็น่าจะ
ก็ต้องไม่ยอมถือว่า
ออกมา
มาวันนี้ไม่ได้มามือเปล่าเนาะ
ด้านหน้าครับ นะครับ
มาวันนี้มีจิตมีใจมีใจศรัทธา
บันไดอยู่นี่ไหม
นะ
บันไดอยู่นี่ไหม
เราเรียกว่าอาหารทางตาอาหารทางใจ เรามาแล้วนี่บุญเกิดขึ้นด้วยความตา
ด้านเวที เรื่องแล้ว นั่นแม่บันไดไหม
บุญเกิดขึ้นด้วยความเจรจา
ฮะ
บุญจึงเกิดขึ้นด้วยการที่เราท่านทั้งหลาย
บันไดเหมือน
ได้รู้ด้วยช่วยกันในการจัดทำในวันนี้ก็
ตอนนี้บาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทขึ้นได้ขึ้นได้กำลัง
ถือว่าเป็นบุญใหญ่อย่างสูงยิ่งนะครับ
ทางด้านเอฟซีแฟนคลับก็เริ่มทยอยกันมาครับพี่น้อง
ที่
จับจองพื้นที่ครับ
ใช่
วัดโนนสวรรค์บ้านโนนสวรรค์ของเรา
สงสัยปีนี้ได้ครุเยอะ
ก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี
ปีนี้ได้ครุเยอะ ครั้งนี้จะได้มาม่าเยอะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ผู้อำนวยการ
จะได้เอามาถวายหลวงพ่อด้วย
นะครับ หลาย ฝ่ายหลาย แผนกด้วยกันทำหน้าที่
อ้าววันนี้ล้วงเลยนะจ๊ะจับได้เลยล้วงเลยจับเลยบีบเลยจะได้รางวัลนะโยมนะ
นะก็ขออนุโมทนาบุญ เป็นอย่างสูงยิ่งนะครับมีปัญหาอะไร
เขาบอกว่าอย่าบีบแรงนะ อ๋อใช่ใช่เดี๋ยวรางวัลจะหายใช่ไหมหลวงพี่รามบอกว่าอย่าบีบแรงใช่ใช่ถ้าบีบแรงมันก็ถ้า
ก็มาที่กองอำนวยการให้ประชาสัมพันธ์ได้นะครับ มาประชาสัมพันธ์ที่กองอำนวยการได้ เพื่อจะได้
เลย
เคลียร์ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ เราเรียกว่า
ตอนนี้ได้อะไรเนาะได้ร่มกับพระขาวมา
บุญไม่มี ก็
สวัสดีครับ
เข้ามาทางตาบุญเจรจาเราจะเข้ามาทาง
อาจารย์มอดก็มาแล้วครับพี่น้องตอนนี้
ได้อะไรไปได้ร่ม
ปากบุญ บุญ
อลิสอลิสไปหาพี่อิงเร็วสวัสดีครับ
ปากจะเข้ามาทางใจ บุญที่เรากราบไหว้ก็
สาธุสาธ
ไปหาพี่อิงเร็วพี่อิง
จะเข้ามาทางมือฉะนั้นแล้ว ท่านมาก็
คนหน่อยพี่น้อง
จะได้
โอ้ตอนนี้ได้โอ้ได้
บุญติดเนื้อตามตัวของเราไปด้วยนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งนะครับขอบพระคุณเป็นอย่างมากสูง
ได้อะไรไปก่อนได้อะไรไปก่อนโอ้โห เขา โอ้โหได้อะไรไปก่อน
หนูอยากได้โยมถวายไหมจ๊ะ
อี
พี่มายืนตรงนี้มาโยมจะถวายไหมจ๊ะพวกนี้นะ
อาพิพิสูจน์แปลว่า
ผู้ขอ
โดยปกติ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่แรง
เอาเอาเอามาใช้เอามาใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
สวยงามครับพี่น้อง
อ่าตอนนี้โยมตั้งแถวก่อนนะโยมเด้อบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทเอามาที่รับรางวัลกับที่ขายตั๋วมาอยู่ตรงกันเนาะ
หนุ่มตุ๊ดมาแล้วหนุ่มตุ๊ดก็มา
พื้นที่เป็น
เออโยมอะไรนะหนุ่มตุ๊กใครใครชื่อหนุ่มตุ๊ก
พื้นที่ค่อนข้างแคบแน่ นี่ครับ
หนุ่มตุ๊ดนิพนธ์นิพนธ์
อ๋อ อ๋อไม่เข้าใจ
ครับตอนนี้สาวน้อยเพชร
โอ้ยสู้ไอ้หนุ่มชื่อหนุ่ม
แต่ตอนนี้ก็
บ้านแพงนะครับ
ไม่ได้หรอกวันนี้เรา
กำลังไล่เช็คระบบครับ
กำลัง เช็คระบบอยู่นะครับ
นี่ครับใกล้จะพร้อมแล้วครับพี่น้อง
ไม่ว่าจะระบบทางด้านหน้าเวทีหลังเวทีนะครับคณะกรรมการก็ช่วยดูแลในส่วนนั้นด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในส่วนของระบบน้ำ
นี่
นะระบบไฟ
เสือจำนายครับ
นะครับทางคณะกรรมการช่วยเช็คให้ด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการใช้น้ำใช้ไฟกันเป็นจำนวนมากเนาะ
กำลังทำการครับ ก็ ขออภัยพี่น้องครับ ว่าจะอัปโหลดคลิปแต่ยังบ่ทันได้อัปโหลดให้พี่น้องได้รับชมครับ
ฝากไว้ โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่
สถานที่มางานครับพี่น้องทางมาเป็นแบบใดครับ
การระบบเจ้าหน้าที่ในส่วนของการดูแลความสงบเจ้าหน้าที่จราจร เจ้าหน้าที่ขายตั๋วเจ้าหน้าที่ขายบัตรและเจ้าหน้าที่กองอำนวยการ
ด้านนี้มีเสือจำหน่ายครับ
ในการทำบุญกุศลในวันนี้ก็ได้ประจำหน้าที่นะครับได้ประจำหน้าที่เนาะแต่ว่าเตรียมตัวให้พร้อมซักซ้อมให้ดีท่าทีต้องสง่าวาจาต้องไพเราะส่งพระและต้อนรับผู้มาเยี่ยมเยียน
กำลังตั้ง
นะแขกมาหาเชิญเทวดามาเยี่ยมนะครับแขกมาหาเชิญเทวดามาพบ
สี่มือว่าได้ไปไสเลย ซ่อมรถ
อย่างก็ถือว่าเราท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันในการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองวันนี้นะครับในส่วนของคณะกรรมการที่เป็นแรงในส่วนของพ่อบ้านประธานเมืองท่านกำนันก็ดีท่าน ผู้ใหญ่ก็ดีท่านผู้ช่วยก็ดีนะครับ
ด้านหลังครับ นี่ยังไอ้ขุม นี่ยัง เอานึกว่าเอื้อนผมโมเมนติโอ้เข้าใจผิด <laughs> เสือ เสือแจกฟรีครับสองตัวเจ็ดร้อย สวัสดีครับ
ครับเจ้าหน้าที่ขอ รับสารตามาที่กองบริการด้วยหนึ่งชุดนะครับ
มาแล้ว
เราเกิดใช้ปักนะครับ ขอปักไฟนะครับเจ้าหน้าที่ของสีเขียวนะครับของ
บ่มีตก สบาย
วัดดอนสวรรค์ของเราขอปักไฟหนึ่งตัวนะครับรับสารตามาที่กองบริการด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ครับใน ขณะนี้นะครับใน ส่วนของเจ้าหน้าที่ คณะกรรมการ
ไฟฉันน่ะสิได้ตอนไหน
ขายบัตรก็
ฮะ
เริ่มจำหน่ายบัตรแล้วนะครับเริ่ม
มันพอติดและล่ะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เคลียร์พื้นที่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว